เก่งมากมาก
รู้ไหมว่ามันดียังไง และรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง และรู้ไหมว่าที่ได้เจอเธอ นั้นฉันยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันนั้นจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดู ขอไหม โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า โลกที่มีแต่ความว่างเปล่า ฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันนั้นจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้น ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก ก็พี่ขอขอบคุณLazada นะครับ พี่ขอขอบคุณ Honda พี่ขอขอบคุณ Lays The Concert แล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านเลยที่เป็นสปอนเซอร์นะครับผมที่ทำให้พี่ได้มีประสบการณ์ได้มาใกล้ชิดทุกๆคนมากขนาดนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่เฟิร์นมากๆขอบคุณพี่หมากด้วยขอบคุณแอลลี่พี่กิ๊กพี่เจพี่ไอซ์พี่ท็อปแล้วก็ขอบคุณบิวกินด้วยนะครับผมขอบคุณทีมKeep in Touch นะครับสำหรับการรันงานคอนเสิร์ตทั้งหมดเลยแล้วก็การเตรียมตัวดูแลทุกอย่างนะครับผมขอบคุณทีมหุยนะครับสำหรับกราฟิกสวยๆแล้วก็แสงต่างๆนะครับผมขอบคุณทีมพี่ๆแม่พับเพจด้วยนะครับผมก็เป็นทีมที่น่ารักกับพี่มากๆด้วยแล้วก็จริงๆแบบทุกๆครั้งที่ได้มาเล่นแล้วได้เจอพี่ๆก็ทำให้พี่มีความสุขมากๆทุกๆครั้งนะครับขอเสียงให้แม่พับเพจด้วยครับขอบคุณทีม Harlem Shake นะครับผมขอบคุณครูอ้ำสำหรับท่าทุกๆอย่างเลยขอบคุณที่เชื่อในตัวพี่ตลอดแล้วก็ขอบคุณทีมแดนเซอร์ด้วยทุกคนเต็มที่กันมากๆทุกๆคนเหนื่อยมากๆจริงๆสำหรับงานครั้งนี้ขอเสียงให้ทีม Harlem Shake ด้วยครับขอบคุณพี่บอสนะครับขอบคุณพี่บอสจริงๆขอบคุณที่เชื่อในตัวพี่มาเสมอเลยขอบคุณมากๆที่ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะตัดสินพี่ว่าที่ทำไม่ได้พี่บอสเป็นคนที่เชื่อในตัวพี่ตลอดว่าพี่จะทำสิ่งสิ่งนี้ได้และพี่จะทำทุกๆงานได้ขอบคุณพี่บอสอีกครั้งครับขอบคุณพี่เอมมี่ด้วยขอบคุณพี่สนุกด้วยขอบคุณพี่เปียโนด้วยนะครับทีมพี่ๆนักแสดงละครเวทีทุกคนนะครับผมทุกคนซ้อมกันหนักมากจริงๆทุกคนทำงานตรงนี้กันเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆครับผมขอเสียงให้ทีมละครเวทีอีกทีด้วยครับขอบคุณพี่ฝนนะครับขอบคุณพี่ฝนสำหรับสคริปต์แล้วก็ครีเอทีฟต่างๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่เบลด้วยครับ show director ขอบคุณพี่เบลจริงๆที่ทำให้ทุกๆงานที่ออกมาของพี่เป็นงานที่เป็นตัวพี่แล้วก็พี่มีความสุขกับงานนั้นๆทุกๆครั้งเลยขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ในการทำงานณตรงนี้ในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ในการทำแฟนมีตติ้งครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณพี่เบลด้วยครับ ขอบคุณทีมผู้จัดการของพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณพี่หวานขอบคุณป้าบีนะครับผมขอบคุณพี่แยมจริงๆที่ดูแลพี่มาตลอดคอยสอนอะไรพี่หลายๆอย่างมากๆคอยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยในวันที่เหนื่อยมากๆแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในทุกๆเวลาของพี่เลยทุกๆวันเลยเราเจอกันทุกวันเลยจริงๆมีพี่ๆ3คนดูแลเป็นทีมที่ทำให้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะหาทีมแบบนี้ได้อีกที่ไหนอย่างเงี้ยครับขอบคุณจริงๆที่ดูแลพี่มาอย่างดีมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณทีมเสื้อผ้าด้วยนะครับผมพี่บอลแล้วก็ทีม grooming ด้วยนะครับผมพี่เฟิร์นพี่ฤทธิ์นะครับขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนนี้จริงๆที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นทั้งคนทีมงานเป็นทุกๆอย่างจริงๆในชีวิตพี่คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำดีๆกับพี่ตลอดขอบคุณที่ทำให้แต่ละผลงานของพี่มีความสนุกยิ่งขึ้นพี่มีความสุขกับงานที่พี่ทำมากขึ้นทุกๆงานนะครับขอบคุณพี่ๆ3คนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณวินเนอร์นะครับผมเราอยู่ด้วยกันมาทุกวันอยู่แล้วจริงๆครูก็เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งของพี่แล้วกันที่ทุกๆครั้งที่เราทำงานแล้วได้เจอครูวินเนอร์อย่างเงี้ยเราก็แบบ happy มากๆมีความสุขมากๆขอเสียงให้ครูวินเนอร์อีกทีด้วยครับแล้วก็พี่ขอขอบคุณพี่ๆนาดาวทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณที่นะตั้งแต่ day one แล้วเราได้เจอกันพี่ๆเหมือนเห็นอะไรบางอย่างในตัวพี่จนสุดท้ายมันทำให้พีเป็นพีในวันนี้เป็นพีที่มีความสุขแบบนี้ถ้าไม่มีพี่ๆทีมนาดาวทุกคนก็คงไม่มีพีในวันนี้เหมือนกันครับขอบคุณมากครับแล้วก็พีขอขอบคุณทีม PP Krit Entertainment นะครับผมขอบคุณมากๆที่ทำให้งานครั้งนี้สนุกขนาดนี้ขอบคุณที่ยอมตามใจพี่ทุกอย่างให้พี่ได้ทำในสิ่งที่พี่อยากทำจริงๆขอบคุณพี่ PP Krit Entertainment มากๆเลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณครอบครัวอะไรกันนะครับ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้พี่อย่างมากจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ ขอบคุณป้าป้ามาพี่จริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เลี้ยงพี่ให้เป็นพีได้มากขนาดนี้ขอบคุณที่เชื่อในตัวพี่ด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วพี่รู้สึกว่าพี่กลับบ้านไปในวันที่พี่เหนื่อยมากๆเนี่ยพี่ไปเจอทั้งคุณพ่อคุณแม่และพี่นะพี่จริงๆพี่รู้สึกว่าแบบเขาเป็นกำลังใจที่ดีให้พี่มากๆมันทำให้พี่อยากจะลุกไปทำงานอีกวันหนึ่งอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างให้ดีขึ้นขอบคุณที่รักพี่มากขนาดนี้ป้ามากขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนตรงนี้อีกรอบนึงเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ที่อยู่ใน live streaming ด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรแล้วจริงๆความรู้สึกทั้งหมดมันพี่ไม่รู้ว่าพี่จะอธิบายสิ่งนี้ยังไงจริงๆพี่พูดเลยว่าพี่มีความสุขมากๆและพี่ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้และดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนตรงนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณสวงสวรรค์ที่เราได้เจอกันขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอเธอสุดที่รัก